ทุกคนนี่เราตกใจมากเลยว่าร้านนี้แบบพิถีพิถันมากนึกว่าเขาจะลืม กระเทียมเพราะปกติเราไปซื้อข้าวขาหมูบางทีเขาลืมหยิบกระเทียมใส่กระเทียมให้เราเนาะแต่นี้เขาใส่มาให้แสดงถึงความใส่ใจจ้ะร้านนี้เนี่ยอยู่ตรงทางเข้าเอสโซ ปั๊มพหลโยธินนะฮะ ก่อนจะถึงบางขันนะทุกคนว้ายดูเปิดออกมาสิทุกคนจ้าน่าทานมากเลยทุกคน ดูสิจ้านี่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 พริกน้ำส้มเดี๋ยวเราจะกินให้ดูนี่เราอยู่ตรงไหนอยู่ที่เคียงน้ำรีสอร์ทจ้ะอยู่ตรงบางขันตรงนี้เองนะฮะเลียบคลอง2ถ้าเกิดตรงไปนี้นะฮะก็จะไปดรีมเวิลด์เป็นรังสิตนครนายกไปสุดนู้นเลยเนาะแต่ถ้าเกิดตรงเส้นเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูดีกว่าทุกคนเดี๋ยวจะไม่เห็นภาพนี่ค่ะทุกคนเดินออกมานี่คือเคียงน้ำรีสอร์ทจะสภาพเป็นแบบนี้เลยทุกคนเป็นบ้านเป็นหลังๆๆๆๆแล้วก็มีเก้าอี้ม้านั่งมีต้นมะขามออกไปก็จะเป็นริมคลองนะฮะเลียบไปนู่นแต่ถ้าไปทางขวามือนะในกล้องเนี่ยไปขวามือก็จะไปตลาดคลองหลวงไปบางขันนะฮะทุกคนแต่ถ้าเกิดเราข้ามคลองตรงเนี้ยข้างหน้าเนี่ยตรงประตูเนี่ยจะเป็นคลองใช่ไหมข้ามไปก็จะเป็นบงกช2นะฮะบงกช2ก็ทะลุไปก็จะเป็นชาเศรษฐีชาเศรษฐีชาไทยเนี่ยฮะเนี่ยฮะในห้องโรงแรมเคียงเราได้ชา เนี่ยฮะ เดี๋ยวเรากินชาอะไรดีฮะทุกคน นะฮะชาเขียวแล้วกันเนาะ อุ้ย ชานมเอาชานมเอาชาไทยดีกว่าทุกคน ชาไทยดีกว่าทุกคน มากินกับข้าวขาหมูชาไทยจ้ะทุกคนนี่ค่ะชา เศรษฐีชาไทยตรงบงกช2นะฮะหมู่บ้านรุ่งเจริญไม่ใช่ตลาดรุ่งเจริญเดี๋ยวเย็นๆเขาก็จะเปิดเราไปเดินเย็นๆกันดีไหมทุกคน อร่อยชื่นใจ ชาไทยเศรษฐีทุกคน มีทุกชานะฮะชามะนาวโซดาอ่ะเรามากินกันทุกคนจ๋าเดี๋ยวเราว้ายตายแล้วมีน้ำหมดเลยครบถ้วนมากตรงนี้ เป็นขาหมูนายพลแต่ว่าจริงๆมันแอบมีแกงใต้อยู่นะฮะก็คือ นายพลขาหมูเนี่ยเขาจะมีข้าวราดแกงด้วยมีก๋วยเตี๋ยวไก่ด้วยทุกคนจ๋าก๋วยเตี๋ยวไก่เราก็มีนะ นี่ไงก๋วยเตี๋ยวไก่ทุกคน เอ้ยดูสิเห็นไหมเราอุดมบริโภคมากๆเลยทุกคนจ๋า ฮันเดี๋ยวเรามาชิมกันนะว่าอร่อยแซ่บแค่ไหนทุกคน ดูหน้าตาสิ รสมากทุกคน นี่ฮะ เพิ่งจะสอนออนไลน์เสร็จไงฮะทุกคนจ๋าเดี๋ยวนะขออนุญาตเทน้ำก่อนนะคุณ เพราะว่าเดี๋ยวไม่มีมือเราจับไปถ่ายไปพูดไป เนี่ยฮะทุกคน นี่ ไม่ได้นะเมื่อกี้กำลังนึกอยู่ว่าเอ๊ะเราลืมขอ กระเทียมอะดูในห้องสิมีโทรทัศน์ทุกคน เป็นลูกของชินวรบุญเกียรติจากเธอนางจะมาสมัครเป็นสสทำไมไม่มาชวนเราบ้างอะ เรานี่มีศักยภาพกันเนาะอีพวกนี้มันมีลูกนะฮะมันก็ต้องมีทายาทไงฮะเป็นมรดกทายาทตกทอดความเป็นสสไปในพื้นที่นครอันนี้ก็จะเป็นดูแลแบบเขตอำเภอลานสกาอำเภออะไรของเขาลานสกาจะเป็นที่มีหมู่บ้านคีรีวงศ์ไงฮะ นครศรีธรรมราชที่ดังๆอ่ะทุกคน นะฮะ งั้นเรากินเลยนะทุกคนจ้ะ อร่อย อร่อยจริงทุกคน อร่อยมาก ขาหมูนายพลค่ะ เมื่อวานเรากินสเต็กลุงใหญ่ เป็นนายพันสเต็กตรงเนี้ยใกล้ๆกับเคียงน้ำรีสอร์ทเดินไปไม่กี่ก้าว แต่วันนี้เรากินขาหมูนายพันจ้ะตรงปั๊มเอสโซก่อนจะเข้าถึงปั๊มเอสโซตรงบางขันนะฮะ ฝั่งซ้ายมือฝั่งเดียวกับธรรมศาสตร์นะฮะก่อนจะถึงโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ ชื่อขาหมูนายพัน ทุกคน อร่อยมาก ไม่ต้องกลัวอ้วนจ้ะเพราะเรากินกระเทียมตัดกันแล้วนะฮะ ไม่อ้วนค่ะ สะใจมาก สุดยอด สุดยอดจริงๆทุกคน สุดยอด แล้วก็เจ้าของร้านนะ บริการดีมาก อร่อย ขับรถมาเส้นพหลโยธินผ่านม.กรุงเทพนะฮะ ม.กรุงเทพจะอยู่ซ้ายมือใช่ไหมขับมาเรื่อยๆนะฮะ ก็จะเจอปั๊ม PT แล้วก็เลยปั๊ม PT มาหน่อยนะก็จะเจอปั๊ม เอสโซเก่าๆแล้วเลยมาอีกก็จะเจอปั๊มเอสโซใหม่ เอสโซใหม่เนี่ยก่อนจะเลี้ยวเข้าเอสโซใหม่ก็จะเจอร้านเนี่ยฮะ ขาหมูนายพลเนี่ยฮะ อร่อยมาก บอกตรงนะเมื่อวานก็เจอสเต็กอร่อยไปแบบหลับฝันดีเลยค่ะ ข้าวกะเพราของคุณนาย สเต็กลุงใหญ่ ตรง เนี่ยฮะใกล้ๆกับเคียงน้ำรีสอร์ท อร่อยมาก วันนี้ก็ไปเจออร่อยอีก มื้อเช้าเรากินแกงใต้ไปแล้วไงกับแกงใต้ คุณทอง โอ้โหเห็นบรรยากาศดีมากแกงใต้คุณทองนะฮะและพนักงานน่ารักมาก ทำเลทองมากเลยนะ ครัวปักใต้ร้านปักใต้ ขนมจีนเส้นสดอ่ะ ตรงบางขันนะทุกคน ใครอยากจะกินขนมจีนเส้นสดน้ำยาใต้แท้ๆนะ บรรยากาศดีมากตรงนั้นบอกให้ อนาคตยิ่งไปไกลเลยค่ะอร่อยมากนะฮะ แกงเหลืองแกงใต้คั่วกลิ้งสุดยอด ขนมจีนเส้นสด นะแล้วมีก๋วยเตี๋ยวเรือด้วยนะในร้านเขาใหญ่ร้านเขาใหญ่ แต่นี่คือขาหมูนายพันนายพลนะฮะ ชื่อนายพลนะ กันเองมาก สุดยอดค่ะ อ่ะป้อน เป็นชาไทย เศรษฐีชาไทย ของหมู่บ้านรุ่งเจริญ ออกไปนะฮะทุกคนก็จะเจอบงกฎ2เดินทะลุไปนู่น จนเลี้ยวขวาก็จะเจอตลาดรุ่งเจริญก็จะเจอ เศรษฐีชาไทยอร่อยมาก ชาไทยแท้ๆแล้วก็ชานมไต้หวันก็มีชาเขียวก็มี ตรงนั้นบรรยากาศดีมากเลยค่ะแล้วก็เลยไปก็จะเจอ แกงใต้ของคุณทองนี่แหละแล้วก็ ออกไปเส้นพหลก็จะเจอเนี่ยข้าวมันไก่นายพลข้าวหมูแดงข้าวขาหมูนายพล เห็นไหม ดูสิกระเทียมกลีบเล็กๆแบบนี้ อร่อยมาก สุดยอด ฉะนั้นเนี่ย ช่องของเราจะพาไปกินอร่อยไปหมดนะทุกร้านอย่าน้อยใจนะว่าแหม ร้านนั้นก็อร่อยร้านนี้ก็อร่อยอร่อยจริงๆค่ะ คนไทยก็ต้องช่วยกันบอกต่อสิ่งดีๆใช่ไหมฮะ มันก็ต้องค้าขายทำธุรกิจ กันทั้งประเทศอะไรดีเราก็บอกดีนะฮะอะไรไม่ดีเราก็ไม่บอกนะฮะ อะไรไม่ดีบริการไม่ดีมันก็แพ้ไปเองไงไม่ต้องมาลงช่องนี้เราก็เข้าไปแล้วเจอบริการไม่ดีเราก็เดินออกไม่ถ่ายค่ะ ไม่อร่อยเราก็ไม่บอก อาจจะอร่อยแต่ว่าที่ไม่ได้ลงช่องของเรานี่อาจจะต้องมีอะไร ผิดปกติ นึกออกไหม ถึงไม่ได้ลงช่องของเราเพราะช่องเราเป็นตัวสกรีน ชั้นสุดท้ายนะ ว่าร้านไหนอร่อยจริงดีจริง เห็นไหมฮะ อร่อยอย่างเดียวไม่ได้ออกนะฮะ ไม่ได้ลงช่องนี้ค่ะ ถูกไหม อันนี้อร่อยจริง อีกร้านหนึ่ง ขาหมูนายพล กินกระเทียม <coughs> กระเทียมเยอะๆกินเข้าไป อ่ะป้อนทุกคน บรรยากาศ เคียงเรือเคียงน้ำรีสอร์ท มาทำหลักสูตรที่นี่ค่ะ แล้วก็จะไปบงกช2ก็เจอ เศรษฐีชาไทยเลยไปหน่อยก็จะเจอแกงใต้ ของคุณทอง มีขนมจีนเส้นสดเลยไปอีกนิดนึง ข้ามฝั่งไปฝั่งพหลฝั่งนู้นนะฝั่งธรรมศาสตร์ ก่อนถึงธรรมศาสตร์ก่อนถึงบางขันก็จะเจอข้าวขาหมูนายพลแต่ที่แน่ๆเดินออกจาก เคียงน้ำรีสอร์ทเนี่ย ก็จะเจออะไรสเต็กนายพันจ้ะสเต็กลุงใหญ่ คือนายพันสเต็กนะฮะ อย่างนี้นายพลนะฮะอันนี้นายพลคนละอันกันนะ อันนั้นสเต็กแต่มีกะเพราด้วยนะกะเพรายักษ์อร่อยมากแล้วก็มี ราดหน้าโคตรอร่อย ก็เดินออกไปจากนี้เลี้ยวขวาก็เจอเซเว่นอยู่เดินจากเซเว่นไปนิดเดียวก็จะเจอละ สเต็กลุงใหญ่ ก็เดินเลยไปก็จะเจอตลาดคลองหลวง เลี้ยวขวาก็ไปบางขันงงไหม อร่อยมาก อ่ะโพสต์ก่อนเดี๋ยวเมมเต็มอีกแล้วทุกคนเนี่ย ชาไทยก็อร่อยอ่ะ อร่อยมาก โพสต์ก่อนนะทุกคนจ๋า ดูสิ อร่อยมากเห็นหน้าตาแบบ เยอะๆแบบนี้ อร่อยมากดูสิปกติไม่กินหนังไม่กินมันนะ แต่อันนี้รู้สึกว่า กินเข้าไปแล้วมันเข้ากัน อร่อยมาก สุดยอด อ่ะจ้ะป้อนก่อนจะโพสต์